ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ YouTube แม็กซาโก้ Channel ครับ สื่อออนไลน์ที่เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวด้านการเกษตร เจาะลึกทุกเทคนิคการดูแลพืช โดยการใช้ผลิตภัณฑ์ของ แม็กซาโก้ ด้วยความถูกต้องแม่นยำ และก็ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ สาระสำคัญที่เราจะคุยกันในวันนี้ยังเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทุเรียนครับ มันมีวิกฤตเรื่องหนึ่งนะฮะในช่วงที่เกษตรกรเนี่ยทำสารแพคโคบิวทาโซนแล้ว เจอกับฝนที่ตกกันอย่างต่อเนื่อง ปัญหาการแตกใบอ่อนก็มี หนาวก็กำลังจะมา เราจะมีวิธีการรับมือกับมันยังไง และเราจะไปต่อกันยังไง คำตอบจากพี่แดงรอคุณผู้ชมอยู่แล้วนะครับ
ครับ
วิกฤตครั้งนี้ถือว่าหนักหนาสาหัสไหมครับพี่แดงจริงแล้ว
ถือว่า ถือว่าจะหนักก็ได้
อือฮึ
จะปกติก็ได้ครับเพราะว่าเหตุผลก็คือว่า
อืม
คนที่ลงสารแล้ว
ครับ
เอาเอาเขาเรียกเอาใบไม่อยู่
อืมอืมใบมันไหลใช่ไหม
ใบไหล ครับใบไหลครับ
อ่า
พอใบไหลเสร็จปั๊บเนี่ยเกษตรกรเกิดสองจิตสองใจ
อืม
หนึ่งจะส่งใบดีไหม
อ
สืองจะฉีดสารซ้ำดีหรือเปล่าเราจะมีสองกรณี
ม อ่าอ่า ใช่
แต่กรณีจริงๆแล้วมันมีให้ช่วยหลาย หลายกรณีด้วยกัน
อืมอืม ครับ
มันมีทางเลือกหลายวิธีมันไม่ใช่มีแค่สองวิธี
อืม ครับ
วิธีที่หนึ่งคือที่เขาใช้สารฉีดซ้ำเขาจะฉีดเขาเรียกโชยสาร
อ่าฮะ
โชยสารก็ใช้อัตราห้าร้อยซีซี
ครับ
ถ้าถ้าฝนไม่เยอะ
อืม
ถ้าฝนเยอะก็ใช้อัตราหนึ่งลิตรเลย
อ๋อ
ต่อน้ำสองลิตรฉีดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นการหยุดไนโตรเจน
ครับ อืม
หยุดจิบเบอริน
อืม
อีกครั้งนะครับ
อืม
อันดับที่สองนี่ก็คือว่าถ้าเขาจะใช้ก็คืออ่าการส่งใบ
ครับ
ส่งใบเพื่อให้แก่เลยนะครับอาจจะใช้แมกนีเซียมศูนย์
อืม
ห้า สิบสอง สามสิบสี่
ครับ
แล้วแต่สูตร
อือฮึ
ของใครของมันบางคนก็ใช้สาลายอะไรต่างๆเข้าไปช่วยกัน
ครับ
นะครับทำให้ใบมันแก่
อืม
แต่ในแนวทางของเมกซาโกเองเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้ใช้ทั้งสองวิธีนี้
อืม
เราเปลี่ยนเลยเปลี่ยนจาก
อืม
วิกฤตให้เป็นโอกาส
ครับ
คุณต้นน้ำครับปีนี้ ทุเรียนเนี่ยจะออกดอกได้ง่าย
อืม
ด้วยเหตุผลที่ว่า หลังจากฝนชุดนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ฝน สี่ห้า วันถึงสิ้นเดือน กันยา
ครับ
นะครับฝนก็จะเบาบางลงแล้ว
อืม
เมื่อเบาบางลงปั๊บเนี่ย เขาก็ไม่ได้ร้อนนะครับคุณต้นน้ำความหนาวจะมาเยือน
ครับ อืม
มาแบบเย็นๆ
อือฮึ
ไม่ได้มาแบบหนาวจัด
อา
ซึ่งมันเป็นภาวะที่ ทุเรียน ชอบอากาศแบบนี้
อื
แล้วจะออกดอกได้ง่าย
ม ครับ
นะครับแต่การออกดอกได้ง่ายของทุเรียนเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราคิด
ครับ
นะครับทุเรียนจะออกดอกได้ก็ต่อเมื่อมีการสะสมอาหารที่ดี
อืม
สะสมอาหารที่พอ
ครับ
เราจะดูจากอะไรครับดูจากใบ ใบพื้นฐานก่อนนะครับ
อืม อือฮึ
ใบ ใบที่จะออกมาอย่าเพิ่งไปคิด
ครับ
ดูใบพื้นฐานก่อนถ้ามีความแก่มีอาหารพอ
อืม
ใส่ปุ๋ยแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่พอเพียง
อือฮึ
นะครับบางท่านก็บอกว่าหลังจากทำสารแล้ว จะทำให้ทุเรียนเนี่ยกินปุ๋ยได้ น้อย
อืม
นะครับ ก็มีส่วนนะครับ
ครับ
แต่แปด ยี่สิบสี่ยังไงก็ต้องใส่ครับต้นทุเรียนนี่นะครับ
ครับ
ก็ยังสามารถที่จะกินปุ๋ยได้
อืม ๆ
แต่กินในปริมาณที่ลดลง
อือฮึ
เช่นเคยกินปุ๋ยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
เขาก็จะลดลงอาจจะเหลือสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
บางครั้งอาจจะเหลือถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ทีนี้วิธีการให้ปุ๋ยแปด ยี่สิบสี่ในการสะสม
อือฮึ
แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่หรือจะใส่สูตรเสมอก็ได้
อืม
สิบห้า ห้า ยี่สิบก็ได้
ครับ
นะครับก็แต่ในส่วนของเราเราแนะนำให้ใช้แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่
อืม
เพราะเป็นปุ๋ยที่มีตัวกลางกับท้ายสูง
อืม
นะครับแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับในการสะสมอาหาร
ครับ
ทางดิน ถ้าฝนตกใช้แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่
อืม
ถึงคุณจะฉีดสารแพคโคไปแล้ว
อือฮึ
ก็สามารถที่จะ ดูดปุ๋ยตรงนี้
อืม
ไปใช้ในการสะสมอาหารได้
ครับ
ส่วนทางใบเราต้องให้ครับเพราะว่าการให้ทางดินไม่พอเพียง
อืม
เพราะว่าพืชกินปุ๋ยได้น้อย
ครับ
ทางใบเราใช้ศูนย์ สี่สิบ ห้าสิบสี่
อืม
ของเม็กซิโกเราซึ่ง จะสะสมอาหารแล้วก็ การสะสมอาหารของเม็กซิโกเนี่ย เราใช้แม็กวันด้วย
อืม
แม็กวันจะไปตัดกระบวนการทั้งหมด
ครับ
ในการที่จะชะลอในการออกดอก
อืม
แม็กวันจะช่วยส่งเสริมการออกดอกนะครับ ส่วนแม็กบูก็ต้องผสมครับ
อือฮึ
ใช้แม็กบูเนี่ยสามร้อยซีซี
ครับ
นะครับผสมกับ แม็กวันหนึ่งร้อยซีซี
อืม
ต่อน้ำสองร้อยลิตร
ครับ
แล้วใช้ปุ๋ยศูนย์ สี่สิบ
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่ สามร้อยกรัม
อืม
หรือสามขีด
อะฮะ
ต่อน้ำสองร้อยลิตร ที่สำคัญต้องใช้ แซด ไนน์
ยาจับใบ
ของเม็กซาโกซึ่งเป็นยาจับใบที่
อา
ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขา
อือฮึ
ยาจับใบทั่วไปเขาก็จะไปเป็น sticky จับที่ใบ
อือฮึ ๆ
เพื่อลดการชะล้างของน้ำฝน
อืม
นะครับแต่ถ้าเป็น แซด ไนน์ เขาจะไปจับที่ใบ
ครับ
และนำปุ๋ยและธาตุอาหารต่างๆเข้าสู่ต้นพืชด้วยความรวดเร็ว
อ๋อ
ประมาณสามสิบนาทีก็จะดูดทั้งสารทั้งอะไรต่างๆทั้ง
เออ
ศูนย์ สี่สิบทั้งแม็กบู
ๆ ครับ
นะครับทั้งแม็กวันเข้าไปอยู่ในต้นพืช
อืม
ได้ดีที่สุด นะครับเขาไม่ได้มีหน้าที่จับใบเพียงอย่างเดียว
ครับ
เขามีหน้าที่นำสารต่างๆธาตุอาหารต่างๆเข้าสู่ต้นพืชด้วย
อืม
ภายในสามสิบนาทีเพราะฉะนั้นถ้าฝนจะตกมา
อือฮึ
ธาตุอาหารต่างๆเข้าไปอยู่ในต้นพืชเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
นะครับ ก็มันก็จะมีสองประเด็นนะครับสองประเด็นคือ
ครับ
ปีนี้ทุเรียนจันทบุรีออกดอกง่ายก็จริง แต่จะออกดอกล่าช้าครับคุณต้นน้ำ
อือฮึ
ถ้าเป็นธรรมชาติเนี่ย ดอกน่าจะไปออกสักกลางพฤศจิกายน
ครับ
ถึงปลายเดือนพฤศจิกายน
อืม
เพราะใบอ่อนเริ่มแตก
อือฮึ
ใบอ่อนเริ่มทะแยงออกมาเต็มต้นไปหมดเลยครับ
ครับ
แต่ออกมาเป็นลักษณะใบที่เป็นใบบางๆใบไม่หนาเขียวเข้มนะครับแต่คนที่ทำสารแล้วใช้สารของใช้ไม่ว่าจะเป็น
อืม
เอ็ม ทู
ครับ
ชัวชัวของเม็กซิโกร่วมกับศูนย์ สี่สิบ ห้าสิบสี่เนี่ย
อือฮึ
ใบจะหนา
อ
ใบจะใหืญ่
ม
ทีนี้ใบหนาใบใหญ่ก็ความสำคัญนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ใบหนาใบใหญ่เพียงอย่างเดียว
ครับ
อยู่ที่จำนวนใบด้วย
อือ ๆ
จำนวนใบพอไหม
อือฮึ
จำนวนใบก็คือสามสิบห้าใบ ต่อทุเรียนหนึ่งลูก
อือฮึ
ที่เขาจะเลี้ยงได้โดยเฉลี่ยถ้าใบใหญ่ก็สามสิบใบถ้าใบเล็กก็สามสิบห้าถึงสี่สิบใบ
ครับ อืม อือฮึ
ต่อทุเรียนหนึ่งลูก
อืม
เพราะฉะนั้นในหนึ่งต้นเนี่ยเราจะคำนวณ จากกิ่งได้คร่าวๆว่าจะไว้ได้กี่ลูก
อ๋อ
แล้วก็คำนวณจากว่ากิ่งจะใหญ่กิ่งจะเล็กด้วยนะครับกิ่งใหญ่เราก็ไว้ได้หลายลูก
อะฮะ ครับ
กิ่งเล็กเราก็ไว้ตามจำนวนแล้วก็แฝนนะครับ
อืม
โยงเชือกให้ดี
อือฮึ
ปีนี้ทุเรียนดกแน่
อืม
เมื่อทุเรียนดกสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวสวนก็คือราคานะครับ
ครับ
ราคาในทุเรียนธรรมชาติปีนี้ เราคาดการณ์ว่าราคาจะไม่ค่อยดี เท่าไหร่นัก
อือฮึ
นะครับแต่ถ้าเป็นทุเรียนนอกฤดูตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาในการเก็บเกี่ยว
ครับ
ถึงสิบห้าเมษาหรือยี่สิบเมษา
อืม
เรายังได้ราคาแต่ราคาที่ช่วงที่ดีสุดคือวันที่สิบห้ามีนา
อือฮึ
ถึงวันที่สิบห้าเมษา จะเป็นราคาที่ดีที่สุด
ครับ
ของภาคตะวันออก
อืม
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านี้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องหนีธรรมชาติให้ได้
อือ ๆ ๆ
การหนีธรรมชาติมันมีอยู่สองลักษณะนะครับ
ครับ
ลักษณะที่หนึ่งคือการทำสารแพคโควิโซน
อืม
ให้ออกดอกภายในเดือนตุลาคมนี้ให้ได้
ครับ
นะครับสำหรับท่านที่ทำสารเราก็ยินดีด้วยนะครับ
อือฮึ
โอกาสที่ท่านจะเป็นดอกมีมากมายเลยทีเดียว
อืม
นะครับส่วนท่านทำดอกช้าโค้งสุดท้ายก็คือเดือนกันยานี้
อืม
โค้งสุดท้ายแล้วถ้าไม่ทำสารเพคโคตอนนี้ครับมันจะใกล้เคียงกับธรรมชาติมากนะครับก็จะไปออกดอกเดือนพฤศจิกาซึ่งมันจะมีลุ้นกัน
อ๋อๆ ๆ ๆ ครับ
ว่า รุ่นตลาดแตกอันนี้จะอยู่ในวันที่ประมาณที่เท่าไหร่
อ๋อ
นะครับแล้วก็จะคำนวณว่าการออกดอกเนี่ยไปดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าเขาออกดอกกันเมื่อไหร่แต่ว่าตอนนี้เราต้องหนีก่อน
อือฮึๆ ครับ
แต่สำหรับคนที่เป็นธรรมชาติ
อืม
แต่อยากออกดอกเร็วกว่าเพื่อน
ครับ
ประมาณสักสิบวัน สิบห้าวัน
อืม
ประมาณนี้ คือสารไม่ได้ทำหรอกครับ
ครับ
แต่อยากออกดอกให้ก่อนเขา
อืมอือ
ก็มีอืม
ๆ ๆ
มันก็มีวิธีแก้
อืม
นะครับก็คือใช้แม็กบลูสามร้อยซีซี
ครับ
แล้วก็แม็กวันหนึ่งร้อยซีซี
อืม
ศูนย์ สี่สิบ ห้าสิบสี่ สามร้อยกรัมเช่นเดิม
อืม
หรือว่าสามขีดต่อน้ำสองร้อยลิตร
ครับ
นะครับฉีดไปเรื่อยๆประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง
อือฮึ
ดอกก็จะออกมา
อืม
ดกนะครับแล้วก็ออกก่อนธรรมชาติ
ครับ
ประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน
อือฮึๆ
ก็ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
ครับ
ไปก่อนนะครับแต่สำหรับคนที่ทำสารแล้วส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะเบรกไนโตรเจนเบรกจิบเบอร์ลินอาหารที่ให้ไปทั้งหมดจะไปรวมกันอยู่ที่ใบ
อืม อืม
ใบของท่านจะมีสีเขียวแล้วหนาด้วย
อืม
นะครับถ้าใช้ร่วมกับแม็กบู
อือฮึ
นะครับแต่ถ้าใช้ใช้กับเป็นสาหร่ายหรือเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้ใบมันบาง
อืม
ไม่หนาเหมือนกับการใช้แม็กบู
อืม
ถ้าใช้แม็กบูนะครับ
ครับ
ร่วมกับศูนย์ สี่สิบ ห้าสิบสี่
อืม
นะครับก็จะทำให้อะตอมตัวท้ายเนี่ยมีถึงสามอะตอม
อา
โอกาสที่จะเป็นดอกเนี่ยรวดเร็วมาก
ๆ ครับ
นะครับอย่าลืมนะครับใช้ศูนย์ สี่สิบ ห้าสิบสี่มันจะมีสามอะตอม
อือฮึ
นะครับในการย่อยสลายธาตุอาหารต่างๆร่วมกับแม็กบูแม็กบูก็จะไปเบรกไนโตรเจน
ครับ
ด้วยนะครับแล้วก็มีแม็กวันในการเปิดตาดอกอีกครั้งหนึ่ง
อื
มี แซดไนน์
ม
ในการนำพา
อือฮึ
ก็จะทำให้อิทธิพลของการออกดอกของต้นทุเรียน
ครับ
เร็วกว่าธรรมชาติ
อืม
สิบถึงสิบห้า วัน
อือฮึๆ
นะครับจำให้ดีๆนะครับส่วนคนทำสารก็ใช้สูตรนี้เช่นเดียวกัน
อ้อ
นะครับก็จะออกได้รวดเร็ว
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ใบของท่านว่าพร้อมหรือยังนะครับบางคนก็ใบยังไม่พร้อม
อืม อือฮึ
มันก็ยังไม่ออกท่านก็ต้องฉีดแบ็กบูสูตรชุดนี้แหละครับ
อา ๆ
เข้าไปร่วมกันก็จะทำให้ออกดอกได้รวดเร็ว
อืม ครับ
ส่วนถ้าจะมีฝนเข้ามาแซวมีฝนเข้ามาร่วมด้วยในช่วงของเดือนพฤศจิกาทำให้แตกใบอ่อนตรงนั้นเดี๋ยวเราแก้ไขกันท่านไม่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าดอกจะร่วงในช่วงที่ขณะดอกบานและมีใบอ่อนแตก
อืม อืม อือฮึ ๆ ครับ
เราก็มีสูตรที่จะทำให้ดอกไม่ร่วง
อือฮึ ๆ
หรือถ้ามีลูกเท่ากำปั้นลูกเท่าไข่ไก่
ครับ
นะครับถ้ามีฝนเข้ามาแล้วก็ทำให้แตกใบอ่อนลูกจะร่วง
อืม
ก็ไม่ต้องห่วง
อือฮึ
นะครับก็แม็กซาโก้เราก็มีสูตรที่ทำให้ลูกไม่ร่วงภายในวันเดียว
อื
ดอกร่วงก็หยุดได้ภายในวันเดียว
ม อืม
แต่ต้องเตรียมการให้ทัน
อะฮะๆ
เห็นกำลังดอกกำลังจะร่วงแตกใบอ่อนมาต้องรีบ
ครับ
นะครับฉีดแม็กบูนะครับฉีดแม็กบูกับศูนย์
อือฮึ
สี่สิบ ห้าสิบสี่
อืม
เท่านั้นเองครับดอกของท่านก็จะไม่ร่วง
อื
ลูกของท่านก็จะไม่ร่วง
ม อือฮึ
นะครับแล้วก็ใช้ แซด ไนน์ ลงไปด้วย
อือฮึ ๆ
นะครับตอนนี้ก็ ได้แถลงไขไปแล้ว
ครับ
นะครับว่าถ้าแตกใบอ่อน
อือฮึ
ขณะที่ทำสารท่านใช้สูตรนี้เลย
อืม
แม็กบูแม็กวัน ศูนย์ สี่สิบ ห้าสิบสี่ แซด ไนน์
ครับ
ใช้ลงไปเลย
อือฮึ
ไม่ต้องฉีดสารซ้ำนะครับ
อ
อันนี้คือืสูตรของแม็กซาโก
ม อือฮึ ๆ
หรือท่านจะส่งใบท่านก็ไม่ต้องส่งหรอกครับใช้สูตรแม็กบูแม็กวัน
อือฮึ
ศูนย์ สี่สิบ ห้าสิบสี่
อือฮึ
ฉีดเข้าไปเลยจะทำให้ใบแก่เลยครับใบที่อ่อนๆออกมาพอกลางเสร็จเป็นหางดาบเป็นดาบฝักดาบมาเนี่ยหางปลาทูฝักดาบออกมาเนี่ย
โอ้ อือฮึ ครับ
เขาก็จะคลี่มาแล้วแก่ทันที
อืม
แล้วใบที่แก่ก็สามารถขยับได้
อือฮึ
ขยับแล้วก็แก่ขยับแล้วก็แก่ไม่ใช่ขยับมาแล้วก็ใบยังเป็นใบเพสลาด
อืม ครับ
ใบอ่อนๆอย่างนั้นอันตราย
อ้อ
ในระยะช่วงที่จะเอาดอก
อะฮะ
นะครับ ก็แนะนำมาให้เกษตรกรได้เอามาใช้และให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
ๆ ครับ อือฮึ นี่แหละครับเรื่องราวที่เราได้ร่วมพูดคุยกันในครั้งนี้น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับเกษตรกรชาวสวนทุเรียนนะครับในการที่จะไปแก้วิกฤตไม่ว่าจะเจอในเรื่องของสภาพฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องหนาวก็กำลังจะมานะสำหรับทุเรียนของเกษตรกรที่ทำสารแพคโคบิวตาโซนนะฮะแล้วเกิดอาการมีการแตกใบอ่อนเกิดขึ้นนี่แหละครับการแก้วิกฤตครั้งนี้ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยยังไงก็ฝากนะครับเอาเทคนิคดีๆที่ได้ร่วมพูดคุยกันในครั้งนี้ไปปรับไปใช้กันด้วยยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับข้อมูลดีๆจากพี่แดงด้วยในครั้งนี้นะครับครั้งต่อไปเราจะไปอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นฝากมาติดตามกับเราที่นี่ด้วยนะครับที่
ครับ
YouTube แม็กซาโก้ Channel รวบรวมทุกเรื่องราวด้านการเกษตรที่น่าสนใจนะเข้าไปดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามพวกเราด้วยนะครับเพื่อที่จะได้อัปเดตเรื่องราวใหม่ๆได้ก่อนใครนั่นเองสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามเจ้าหน้าที่เราได้โดยตรงเลยนะครับที่ศูนย์วิชาการแม็กซาโกครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ สาม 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 เจ็ด สาม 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 ครับ